วันนี้มนจะมาแนะนำวิธีการดื่มไซเลียมฮัสให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะไซเลียมฮัสเนี่ยเขาเป็นไฟเบอร์ธรรมชาติที่ได้จากเมล็ดของต้นเทียนเกล็ดหอยค่ะเขาเป็นไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำได้นะคะ เมื่อละลายน้ำแล้วเนี่ยเขาก็จะพองตัวได้ถึง 25 เท่าเลยค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นวุ้นๆเจลๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีลักษณะเป็นพู่ๆขาวๆอย่างนี้ค่ะ ซึ่งไอ้เจ้าพู่ๆขาวๆเนี่ยค่ะเขาจะทำหน้าที่เป็นไม้กวาดนะคะ ไปกวาดเอาพวกคราบเหนียวๆที่ได้จากไขมันนะคะ ที่ไปเกาะอยู่ตามผนังลำไส้ของเรา ซึ่งทำความสะอาดยากมากๆเลยเนี่ย เอามารวมกับอุจจาระนะคะ แล้วก็ขับออก เป็นการทำความสะอาดลำไส้ ช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ได้อย่างดีเลยค่ะ แล้วเขาก็มีคุณสมบัติในการดูดซับสิ่งต่างๆ ที่อยู่รอบๆตัวเขา ไม่ว่าจะเป็นน้ำ น้ำตาล ไขมัน สารพิษตกค้างต่างๆ ที่อยู่ในลำไส้นะคะ เอามารวมกับอุจจาระแล้วก็ขับออก เป็นการดีท็อกซ์ลำไส้ที่ดีมากๆเลยค่ะ และแน่นอนค่ะ เขาก็ยังดูดซับสารอาหารแล้วก็ยาต่างๆ ที่เราทานเข้าไปด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าจะดื่มไซเลียมฮัสเพื่อดีท็อกซ์ลำไส้ คุณหมอแนะนำให้ดื่มขณะท้องว่าง หรือดื่มหลังจากที่เราทานอาหารไปแล้วอย่างน้อย 3 ชั่วโมง แล้วก็ไม่ควรจะดื่มร่วมกับยานะคะ เพื่อที่จะไม่ไปรบกวนการดูดซึมสารอาหารและก็ยาค่ะ แต่ถ้าวันไหนที่จะต้องไปทานชาบูหมูกระทะ หรือต้องไปปาร์ตี้กับเพื่อนๆที่จะต้องมีการทานพวกแป้งน้ำตาลไขมันสูงๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำให้ดื่มไซเลียมฮัสก่อนอาหาร 15 นาทีนะคะ วิธีการดื่มไซเลียมฮัสนะคะ เราก็ตักผงไซเลียมฮัสขึ้นมา 2 ช้อนเล็กเนี่ยค่ะ ก็จะได้ประมาณ 5 กรัมหรือ 1 ช้อนชานะคะ ผสมลงในน้ำ 1 แก้วประมาณสัก 200-300 ซีซีค่ะ คนประมาณ 1 นาทีนะคะ ให้เขาละลายดี แล้วก็ทิ้งไว้ 3-5 นาทีให้เขาพองตัวเป็นวุ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดื่มเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ดื่มน้ำตามอีก 1 แก้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ หลังจากนั้น 15 นาทีนะคะ เราก็ทานอาหารได้อย่างสบายใจค่ะ ด้วยความที่เขาพองตัวขึ้นในกระเพาะอาหารของเราเนี่ย ก็จะช่วยให้เราอิ่มได้เร็วขึ้น แล้วเขาก็จะช่วยดูดซับพวกน้ำตาล แป้งไขมันต่างๆ จากอาหารที่เราทานเข้าไปนะคะ ก็จะช่วยให้เรารับพลังงานเกินน้อยลงค่ะ ใครสนใจสั่งซื้อไซเลียมฮัสสามารถกดสั่งซื้อที่ลิงก์ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะคะ